สวัสดีค่ะ เรามาต่อในเรื่องของการวางแผนการลงทุนในช่วงที่ 2 กันนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ในเรื่องของการลงทุนนะคะก็อาจจะแบ่งเป็นได้เป็นอีกแบบอีก 5 กลุ่มนะคะกลุ่มแรกเลยเราเรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่ ลงทุนเพื่อคาดหวังให้เงินมันเพิ่มค่ามากขึ้นโดยการที่ต้องการส่วนต่างเยอะๆนะคะอย่างเช่นคือเราบอกว่าเราซื้อตอนที่ถูกนะคะถือเอาไว้แล้วรอขายตอนแพงนะคะเราก็จะได้กำไรจากส่วนต่างเยอะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับสินทรัพย์ที่มีการเคลื่อนไหว นะคะผันผวนเยอะๆนะคะอย่างเช่นการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมหุ้นนะคะ เพราะว่าเราจะหาจังหวะเข้าซื้อเข้าขายได้ง่ายนะคะวัตถุประสงค์ที่2นะคะของการลงทุนนะคะคือลงทุนเพื่อเป็นรายได้ประจำนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือนะคะจะเป็นอยู่ในช่วงของวัยที่ใกล้เกษียณนะคะหรืออาจจะไม่ใกล้เกษียณก็ได้แต่อยากจะลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยนะคะแต่กลับมีรายได้เข้ามาประจำนะคะถ้าอยู่ในช่วงเกษียณก็อาจจะเป็นพวกตราสารหนี้ต่างๆนะคะหรืออาจจะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนบอกว่ารับความเสี่ยงได้เยอะนะคะก็อาจจะเลือกลงทุนในหุ้นนะคะที่มีเงินปันผลสม่ำเสมอ นะคะการลงทุนประเภทนี้นะคะก็จะได้เงินปันผลหรือจะได้เป็นดอกเบี้ยนะคะถ้าลงทุนในตราสารหนี้พวกพันธบัตรหุ้นกู้กลับมา หุ้นกู้นะคะก็จะได้เป็นดอกเบี้ยกลับมาทำให้เรามีรายได้ประจำนะคะวัตถุประสงค์ที่3ค่ะก็คือเราบอกว่าลงทุนเพื่อปกป้องเงินลงทุนค่าของเงินนะคะในที่นี้คือปกป้องเราจากภาวะ ตัวนี้ค่ะ inflation หรือเงินเฟ้อ นะคะ ต้องบอกว่าสำหรับเงินเฟ้อในประเทศไทยเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีที่ผ่านมานะคะจะอยู่ประมาณ 3% เพราะฉะนั้นใครที่อยากลงทุนนะคะเพื่อให้ผลตอบแทนมันชนะเงินเฟ้อก็ควรจะลงทุนในสินทรัพย์ที่ได้ผลตอบแทนมากกว่า 3% นั่นเองนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นลงทุนในพวกกองทุนรวมผสมกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้ นะคะ 4 ค่ะลงทุนเพื่อเพิ่มผลตอบแทนรวมนะคะในที่นี้คือไม่ได้โอนเอียงไปกับเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งนะคะคืออาจจะไม่ได้หนักไปว่าทำให้มันงอกเงยนะคะหรือมีรายได้ประจำแต่พยายามลงทุนกระจายกันเพื่อนะคะให้ได้ผลตอบแทนนะคะ ตามที่เราคาดหวังไว้อย่างเช่นเราบอกว่าเราคาดหวังไว้5นะคะในที่นี้อาจจะไปลงทุนในหุ้นนะคะ 50% นะคะพวกตราสารหนี้อีก 50% อย่างนี้ก็ได้ นะคะคือไม่ได้หนักไปให้เป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งแต่ขอให้ได้ผลตอบแทน 5% ตามที่เราคาดหวังเอาไว้ วัตถุประสงค์ของการลงทุนวัตถุประสงค์สุดท้ายนะคะคือในเรื่องของการประหยัดภาษีนะคะเราสามารถเลือกลงทุนในกองทุนรวม LTF นะคะซึ่งมีนโยบายลงทุนในหุ้นไม่น้อยกว่า65% นะคะเพื่อใช้ในการประหยัดภาษีได้แน่นอนว่าความเสี่ยงก็เป็นไงคะสูงด้วยนะคะ ในขณะที่กองทุนรวม RMF นะคะช่วยประหยัดภาษีเหมือนกันเลยแต่วัตถุประสงค์คือเพื่อใช้ตอนเกษียณนะคะคือสามารถขายได้คือหลัง 55 ปีบริบูรณ์ นะคะนโยบายในการลงทุนก็มีตั้งแต่ตราสารหนี้ นะคะ ไปถึงผสมกันระหว่างหนี้กับหุ้น นะคะบวกหุ้น หรืออาจจะเป็นกองทุนพวกการลงทุนในหุ้นหรือทางเลือกอื่นๆอย่างเช่นทองคำนะคะก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงแล้วก็วัตถุประสงค์ของแต่ละบุคคลนะคะว่าอยากจะลงทุนแบบไหน ทีนี้นะคะเวลาเรานะคะ ดู วัตถุประสงค์เพื่อการลงทุนนะคะแล้วจัดกลุ่มให้เหมาะสมกับความเสี่ยงนะคะในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าน้องหยกรับความเสี่ยงได้มากนะคะโจทย์บอกเลยว่ารับความเสี่ยงได้มากนะคะต้องการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสูงควรเลือกกลุ่มหลักทรัพย์เพื่อการลงทุนแบบใด ถ้าเราเห็นแล้วว่ารับความเสี่ยงได้มากต้องการผลตอบแทนเยอะๆนะคะเราก็ดูหุ้นสามัญก่อนเลยนะคะในที่นี้ถ้าเป็นข้อ A มีหุ้น60ถูกไหมคะ หุ้นกู้20พันธบัตร10แล้วก็เงินฝาก10ซึ่งสังเกตได้เลยว่า หุ้นสามัญจะมากที่สุดแสดงว่าตอบโจทย์ที่บอกว่าน้องหยกรับความเสี่ยงได้มากและต้องการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูง ถูกไหมคะแต่ถ้าดูช้อยข้อ B หุ้น30นะคะในขณะที่พันธบัตร40แสดงว่า พันธบัตรมีความเสี่ยงน้อยกว่าก็อาจจะไม่ตอบโจทย์หรือว่าไม่ตอบโจทย์กับความเสี่ยงนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะคุณพึ่งค่ะคุณพึ่งต้องการลงทุนเพื่อให้มีรายได้สม่ำเสมอไว้ใช้ยามเกษียณนะคะ รับความเสี่ยงได้น้อยด้วยโอ้โหนะคะรายได้ที่สม่ำเสมอมีอะไรบ้างคะ มีหุ้นถูกไหมคะหุ้นปันผล พันธบัตร หุ้นกู้ แต่รับความเสี่ยงได้น้อยเพราะฉะนั้นตัดหุ้นปันผลออกเลยถูกไหมคะ เรามาดูช้อยกันค่ะ พอเราตัดออกเห็นไหมคะ ในที่นี้ก็จะเหลืออะไรคะรับความเสี่ยงได้น้อยหุ้นสามัญควรจะน้อยถูกไหมคะคือเลือกข้อ B หุ้นสามัญ10หุ้นกู้35พันธบัตร35แล้วก็เงินฝาก20ตัวอย่างถัดมาค่ะคุณแอนค่ะต้องการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนมากกว่าออมทรัพย์แต่เป็นไงคะรับความเสี่ยงได้น้อย ถามว่าการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนมากกว่าออมทรัพย์โอ้โหเป็นไงคะเยอะเลยแต่คีย์ของมันคือรับความเสี่ยงได้น้อย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ที่เราดูกันอย่างน้อยๆก็ควรจะเป็นอะไรคะ อยู่ในกลุ่มนี้เลยหุ้นกู้พันธบัตรแล้วก็เงินฝาก ค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะช้อยนะคะถ้าเรามาดูกัน นะคะ หุ้นสามัญ10หุ้นกู้30พันธบัตร30แล้วก็เงินฝาก30นะคะถือว่าจัดกลุ่มได้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่คุณแอนต้องการถามว่าทำไมไม่เลือกข้อ B นะคะที่บอกว่าก็ในเมื่อคุณแอนรับความเสี่ยงได้น้อยนะคะควรลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยงนะคะ กับเรื่องของอัตราผลตอบแทนคือเงินฝากแต่ไหมคะเขาบอกว่าคุณแอนอยากได้ผลตอบแทนมากกว่าออมทรัพย์ นะคะ เราควรกระจายนะคะให้มาอยู่ในสัดส่วนของหุ้นกู้พันธบัตรมากขึ้นนะคะเพราะจะได้ชนะเงินเฟ้อด้วย สรุปนะคะในส่วนที่2นี้นะคะก็คือเราจะต้องจัดกลุ่มหลักทรัพย์ให้เหมาะสมกับความเสี่ยงนะคะหรือว่าผลตอบแทนที่เราคาดหวังเอาไว้และที่สำคัญเลยก็คือต้องมีการประเมินนะคะอย่างน้อย1ปีหรือว่าเมื่อมีเหตุการณ์อะไรสำคัญอย่างเช่นเราบอกไว้ว่าเราคาดหวังผลตอบแทน 7% นะคะตอนนี้เราเป็นคนโสดแล้วความเสี่ยงได้เยอะลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 7% รับได้แต่ต่อมาถ้าสมมติเราบอกว่าเราแต่งงานนะคะมีครอบครัว 7% อาจจะเยอะไปแล้วนะคะเพราะว่าไงคะต้องใช้เงินเอาเงินมาใช้กับครอบครัวมากขึ้นนะคะอาจจะปรับลดสัดส่วนความเสี่ยงลงเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆควรจะมีการติดตามและประเมินความเหมาะสมอย่างน้อยปีละครั้งหรือว่าเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญค่ะ